มาใครอยากบ้านแตกก็เข้ามา <laughs> ไม่ใช่ใครอยากเสียตั๋วดิใครอยากเสียตั๋ว <laughs> อันนี้น่าทุกคนน่าจะเปิดถึง น่าจะเปิดประตูเลทเฟสกันครบหมดแล้วอะพูดถึงอะ ก็12คนก็120ทีอะหนอๆเลยอะ ไหวเวลา120อะ1 1 2 3 4 5 6 7 7ละ8 9 9ละ10 10ละ11 11ละ12ครบคิดว่าเลือดเท่าไหร่นี่เดาไว้120โอ้โห119อิ่มกันไป โอ้โห5ทีอ่ะ1ที ตายตายมาขยักฟัดก็มาใช่ไหม พังพินาศกันไปที ดึงตัวออกเลยก็ได้นะผมใครแบบว่าไม่ถึงเวล150อ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเลือดก็เอาลดอยู่นะ1นาที แม่งเหมือนตีบอสโลกเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยลูกน้องน้อยไปเฮ้ย เดี๋ยวอยู่ต้องรอไปลุ้น ถ้าโค้งสุดท้ายเหลือ5นาทีนะรอด บอกเลยนะถ้าโค้งสุดท้ายเหลือ5นาทีอะ รอด ไป ไปไป เฮ้ย ไป ดูเลือดเยอะๆครึ่งหลอด แรงๆมาหนักๆมาเปิดดาบให้หมด เลือดหลักทีขึ้นหมดเลยนะ เฮ้ยเวลาก็ถือว่ายังทำได้ดีนะ7นาที ยังพอมีลุ้นยังพอมีลุ้น ไม่ครับ ดีเรื่องนี้ 5 นาทีอ่ะเฮ้ยสวยๆนี่ช่วยกันหนึ่งทีไหวไหม150 150 สวยๆช่วยไปนี่อะไร5ทีอ่ะ โอเคได้ เฮ้ยสองโค้งสองโค้งจะโค้งสุดท้ายแล้วจะเข้าโค้งสุดท้ายแล้วเฮ้ยเวลาเหลืออยู่ มีลุ้นมีลุ้นนาที6นาที ลุ้นมีลุ้นมีลุ้น เฮ้ย ได้อยู่ของจะโค้งสุดท้ายแล้วจะโค้งสุดท้ายแล้ว <laughs> ไปยังไหว วัดกันโค้งนี้แหละ ภาวนาลูกน้อง น้องอย่าเล่นลิ้นขอเลย8 9 10 11โอเค11ตัวพอนะ ไปตายไป2ตายไป3เฮ้ยชิว119ไม่พอขอ200เลยได้ปะบอกเกมเนี้ยสักพักเกมแม่งเพิ่มมาปึ้งเรียบร้อยร้องไห้กำลังงม น้ำตาแตก เฮ้ยทำไมมันนานแล้ววะตัวเนี้ยอ๋อ7เลยเหรอเดี๋ยวเพิ่งปากดีเดี๋ยวผ่านไปได้ก่อน ใช่ป่ะ ต้อง20ก่อนนะ เฮ้ย2ตัว2ตัว เฮ้ยไหนวะ เดียวตัวเดียวตัวเดียว เดียวตัวเดียวตัวเดียว อ้าวเรียบร้อย ชนะใสๆอย่างนี้ โอ้200ได้ปะ อย่างนี้ขอ200ทีได้ปะนี่ไงโตตะกี้เวที นี่ยังเหลือไว้อันนี้เลยนะเหลือไว้เตะฟุตบอลเลยนะ เกี่ยวอะไรว่าเหลือเตะฟุตบอล ผ่านเฉยได้15โอ้ยก็โอเคอยู่นะ ดีนะไม่มีแจ้งว่าคนทำ damage เท่าไหร่ เอาวะ12คนว่ะ12คนแบบจุกๆเพราะฉะนั้น ฝากกดไลค์ให้คนละ1นิ้วด้วยนะครับผม